สวัสดีครับโค้ชเฉียงครับ
สวัสดีค่ะ ใบหม่อนค่ะ
วันนี้นะครับผมจะมาฝึกสอนนะครับ Strength training นะครับ เกี่ยวกับนี่ครับ Core Muscle ของเรานะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยท้องด้านหน้านะครับ ท้องด้านข้างพาดจนไปถึงหลังช่วงล่างนะครับ พร้อมกับกล้ามเนื้อก้นนะครับ โดยการใช้อุปกรณ์อะไรครับ
ขวดน้ำค่ะ
ใช่ ใช้ขวดน้ำแค่ใบเดียวก็สามารถฝึก Core Muscle ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะฝึกกันยังไง เดี๋ยวน้องใบหม่อนมาช่วยสาธิตด้วย
ได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ครับผม plank rotation นะครับ มา มาครับ น้องหม่อน มา อ่าทำท่าเหมือนเตรียม push up นะครับ ยืดอกหลังตรงกดสะโพกลงไปนะครับ เอาขวดเข้ามาครับ ถือครับ อ่าไปอ้อมไปครับ บิดครับ ขึ้นครับ นับหนึ่งค่อยๆนะครับ อึ๊บสองเกร็ง core muscle เราไว้ครับสามไปครับ เยี่ยมครับมอนสี่ twist เยอะๆครับอึ๊บห้าฮึบหกอึ๊บเจ็ดฮึบแปดฮึบเก้าดีครับที่สุดท้ายฮึบอึ๊บสิบโอเค เยี่ยม ทีนี้เปลี่ยนข้างหนึ่งครับ ยืนด้วยแขนอีกข้างแล้วบิดไปข้างนะครับ ที่เมื่อกี้เราไม่ได้ทำอ่าทำท่าเตรียม push up นะครับ กดสะโพกไปยืดอกหลังตรง เตรียมครับมอนไปบิดครับ ขึ้นครับหนึ่งฮึบสองบิดครับสามบิดครับสี่ฮึบห้าฮึบหกฮึบเจ็ดสามทีฮึบแปดสู้ครับสองทีอึ๊บเก้าทีครับฮึบสิบโอเค เยี่ยมมากครับ อ่าท่าต่อไปนะครับ side plank rotation นะครับ มา มาดูกันนะครับทำไง มาครับน้องมอน มา เรายืนในท่า side plank กันนะครับ อ่า สะโพกจะตกลงมานะครับ อ่า น้องมอนมาครับ เตรียม ลงไหมครับ ขึ้นครับ หนึ่ง ลงครับ บิดเยอะๆอึ๊บสอง ลงครับ บิด ขึ้น สาม ลงครับ สี่ ลงครับ บิดห้าไปครับหกใครอยากท้าทายก็ใช้ขวดใหญ่ๆนะครับ ลง ขึ้นเจ็ดไปครับแปด feeling ที่ core muscle ของเรานะครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้าง ขึ้นเก้าชิ้นครับ บิดครับ ขึ้นครับอึ๊บสิบเยี่ยม โอเค ทีนี้เปลี่ยนเป็นอีกข้างนึงนะครับ ที่เราไม่ได้ทำเมื่อกี้ มาครับผม อ่าแป๊บนึงนะครับน้องขอโค้ชทรงตัวนิดหนึ่งเตรียมครับผมไปบิดครับ ขึ้น หนึ่งครับ ลงบิดครับ ขึ้นสอง ลงบิด สามค่อยๆลงครับ บิด สี่ ลงครับบิด ห้า ลงครับบิด หก ลงครับบิด เจ็ด ลงครับบิดตัว แปดสองทีครับลง ขึ้นบิดเก้า สี่ซ้ายครับบิดขึ้นครับ สิบเยี่ยมอ่าท่าต่อไปนะครับ bottle touch นะครับถ้าใครสามารถจะ push up ได้ก็ลองทำ push up ด้วยนะครับใคร push up ไม่ไหวก็แตะเฉยๆนะครับดูแบบน้องหม่อนนะครับอ่ามาลองดูกัน ครับผม อ่ามาครับน้องหมอน อ่า push ครับแตะหนึ่ง สองอ่าขยับครับ
หนึ่ง
push หนึ่งสอง
สอง
ขยับครับ push สอง
สาม
ขยับครับปุ๊บ หนึ่งสอง
สี่
ขยับครับ push หนึ่ง สอง
ห้า
ขยับ push หนึ่งสอง
หก
ขยับครับ push หนึ่งสอง
เจ็ด
ขยับครับ push หนึ่งสอง
แปด
ขยับ push หนึ่งสอง
เก้า
อีกหนึ่งที่บอกตัวเอง push หนึ่ง สอง
สิบ
สิบโอเคเยี่ยมครับอ่าท่าต่อไปนะครับ bottle lunge นะครับเดี๋ยวเอาถือขวดนะครับแล้ววางไว้เหนือหัวนะครับแล้วทำท่า leg lunge ครับ มาครับน้องหมอนไปขวาครับ ฮึบ หนึ่ง ฮึบลงครับ
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง ไปครับยืดอกหลังตรงสอง
สอง
feeling ที่ core muscle แล้วนะครับหนึ่งครับ อ่าไปสาม
สาม
หนึ่ง
สี
สี่่ หนึ่ง feeling ที่ core muscle นะครับ
ห้า
ห้าอ่าหันหน้าเข้าหากันครับมาลองครับไปหนึ่ง หก
หก
ไปครับหนึ่งอ่าค่อยๆครับไม่ต้องรีบ
เจ็ด
เจ็ดเยี่ยมเก่ง core muscle เราไว้ครับหนึ่ง
แปด
แปด ไปครับหนึ่ง เก้า
เก้า
ไปครับหนึ่ง ทีซ้ายครับ
สิบ
สิบเยี่ยมท่านี้นะครับเรียกว่า single leg shoulder press นะครับอ่ะเรามาเริ่มที่แขนข้างขวาครับน้องมอนมาไปยกครับหนึ่ง สองเก่ง core muscle ไว้ครับสาม อ่าสี่ ห้าอ่าลองหันข้างครับอ่าไปหก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าโอเค ทีนี้เปลี่ยนแขนนะครับเปลี่ยนเป็นแขนอีกข้างนะครับมาสิบทียกขาข้างขวาครับไปครับหนึ่ง สอง สามเก่ง core muscle ไว้นะครับสี่ balance ตัวให้อยู่ห้าอ่าหันข้างครับมาดูด้านข้างมั่งไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ท่าต่อไปนะครับ single leg deadlift นะครับเรามาเริ่มด้วยการที่ยืนด้วยขาข้างขวากันนะครับ มาครับน้องมอน อ่าไปครับชูแขนครับไปลงมาครับ อ่าค่อยๆนะครับไปหนึ่งลงครับค่อยๆเกร็ง core muscle ไว้ครับเหยียดขาสุดสอง ลงครับเกร็ง core muscle hamstring ออกแรงสาม เยี่ยมครับเหยียด สี่ลงมา touch ครับ ห้าค่อยๆลงครับเกร็ง core muscle ไว้ทรงตัวอยู่หก ฮึบ เจ็ดครับเยี่ยม แปดครับ ลงครับอ้าวเก้าครับ ชินครับอึบอึบ สิบโอเคเยี่ยมครับทีนี้เรายืนด้วยขาข้างซ้ายบ้างนะครับเปลี่ยนข้างนะครับอ่าชูแขนครับ ไปลงไปครับ touch ครับ หนึ่ง ฮึบ สอง touch ครับเหยียดขาออกไปสาม เหยียดขาออกไปครับ สี่เกร็ง core muscle ไว้ ห้า touch ครับเหยียดขาออกเกร็ง core muscle หก ฮึบ เจ็ดสามทีครับ แปดสองที เก้าทีนึงครับน้องมอนทีนึง ฮึบ สิบโอเคเยี่ยมครับผมท่าต่อไปนะครับเรียกว่า single arm plank นะครับเดี๋ยวในตัวอย่างเนี่ยทำท่าละสามสิบวินะครับสลับแขนซ้ายและขวานะครับมาดูกันมาน้องมอน ลุยทำท่า plank กันนะครับเป็น hand plank นะครับเตรียมครับยกเวลาจับครับไปสามสิบวินะครับ ยืดอกหลังตรงนะครับกดสะโพกลงเกร็ง core muscle ของเราไว้นะครับ มันจะตึงๆนะครับตึงๆ น้องมอนโอเคไหมครับ
โอเค
ไอ้ยา
<laughs>
เวลา
เริ่มสั่นแล้วค่ะ
ก็เดินไปเรื่อยๆครับเริ่มสั่นใช่ครับ อ่าโอเคเปลี่ยนข้างครับน้องมอนอีกข้างหนึ่งยกครับผม ไปเวลาจับครับมา เก่งที่ Core Muscle นะครับ ตอนเนี้ย แขนเราจะเริ่มสั่น เราจะเริ่มสั่นไปทั้งตัวนะครับ แต่เราต้องเกร็งนะครับ นี่คือการออกแรงแบบ เรา static อยู่นะครับ เป็น isometric exercise นะครับ เป็นการออกกำลังออกกำลังแบบเกร็งค้างไว้นะครับ สู้ครับทุกคน สู้น้องมอน โอ้โห เยี่ยม โอเค เก่งมากครับ ท่าต่อไปนะครับ Bird Dog นะครับ โดยการใช้ขวดด้วยนะครับ อย่าลืมมา น้องหมอนมาครับ ท่าเตรียมนะครับ คุกเข่าลงไปนะครับ มาเริ่มที่แขนข้างขวานะครับ ไปครับ ยืดออกครับ อึ๊บ เข้ามาหนึ่งเกร็ง Core Muscle ไว้ครับ ทรงตัวไว้ ยืดออก เข้ามาสอง ฮึบ สามยืดออกให้สุดครับ สี่ ยืดครับ เยี่ยมครับน้องมอน ห้า ยืดครับช้าๆ เข้าครับ สุดหก ฮึบ เจ็ด ฮึบ เข้ามา แปด ฮึบ เก้าทีนึงครับ ฮึบ อึบสิบอ่า ทีนี้เราเปลี่ยนข้างนะครับ มาอีกข้างหนึ่ง มาตอนนี้เริ่มแขนซ้ายครับน้องมอนเอาเข้ามาก่อนครับ ออกครับน้องมอนไป หนึ่งเข้าครับ ออก สอง เข้า สามช้าๆนะครับน้องมอน เกร็ง Core Muscle ไว้ สี่โฟกัสที่ Core Muscle ของเราครับ ห้าพับแขนพับขาเข้ามาเหยียดออกครับ หก เข้ามาครับเหยียดขาให้สุดเหยียดแขนเจ็ดสามทีครับ เข้า แปด เข้าครับ เก้า ทีท้ายครับ ฮุบ สิบ เยี่ยมมากครับอ่าท่าต่อไปนะครับเรียกว่า bottle cross ครับมาลองดูครับ อ่า ขวดวางไว้นะครับ แล้วเราใช้กล้ามเนื้อขานะครับคีบขวดไว้นะครับสิบทีนะครับซ้ายขวานับหนึ่งนะครับน้องมอนไปครับยกไปขวาครับ ซ้าย
หนึ่ง
อ้าวขวาครับ ซ้ายสองขวา
สอง สาม
ขวาครับซ้าย
สี่
อ้าวไปครับขวาเก่ง Core Muscle ไว้ครับ
ห้า
ซ้าย ขวาเอ้า ซ้ายจะดีมากครับขวดจะแตะพื้นนะครับขวาครับ
หก
ซ้ายครับอ้าวขวาครับอย่าให้ดีขวดจะแตะพื้นนะครับเกือบเกือบแตะเลยแปด
เจ็ด แปด
ขวาครับนิดนึง ซ้าย
เก้า
เยี่ยมครับขวาครับยกไปครับสิบโอเค
สิบ
เยี่ยมอ่าจบไปแล้วครับสำหรับการฝึก Core Muscle Strength Training นะครับด้วยขวดหนึ่งใบครับเป็นไงบ้างครับน้องมัน
ก็เหนื่อยดีค่ะโค้ชได้แบบ Core Muscle เนาะแล้วก็สามารถทำง่ายๆได้ที่บ้าน เรามีแค่ขวดน้ำก็ทำได้เลยค่ะ
ท่าง่ายไหม
จะเรียกว่าง่ายก็ไม่ง่าย แต่ยากก็ไม่ยาก เพราะว่าเราใช้หลายส่วนเนาะ
อืม
ในมีทั้งขาทั้งหน้าท้องแล้วก็แขนด้วยเฉลี่ยกันไป
อืม ดีครับ ก็ต้องลองเอากลับไปฝึก
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยครับ ลองเอากลับไปฝึกนะครับ แค่ขวดหนึ่งใบเวลาเราออกมาวิ่ง ก็สามารถฝึก Strength training ได้นะครับ ฝากติดตามผลงานดีๆนะครับ ได้ทาง Learn and Run แล้วก็ ThaiRun นะครับ มีบทความดีๆมากมายครับ เกี่ยวกับ Strength training นะครับ Running Training แล้วก็ Medical นะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ